สวัสดีครับอ้าวมาทำอะไรครับเนี่ย
มาเป็นไบค์มาแชร์ครับควบคุมนักวิ่งครับช่วยเหลือนักวิ่งครับ
อ๋อไบค์มาแชร์ โอเค
หน้าที่ตอนตอนแรกที่ผมมานี่ก็ไม่คือไม่มีอะไรครับ
ให้เราผาย
สมัครวิ่งมันสมัครวิ่งไม่ทันครับก็เลยมา
อ๋อเริ่มเป็นมาแชร์
สงสัย
ตั้ง
วิ่งจะช่วยแทน
อ๋อตั้งใจจะวิ่ง
ปั่นขึ้นแล้ววิ่งจะช่วย
อ๋อ
ปั่นขึ้นเยอะเกิน
ใครช่วยใครล่ะงาน
คราวนี้ก็เป็นกลุ่มมาแชร์นะครับ กลุ่มมาแชร์มารอนักวิ่งอ่าเป็นยังไง
ไม่ใช่นักวิ่งนะนักปั่น
อ๋อ อ๋ออ๋อเออเป็นหนุ่มขึ้นเยอะ
เออเป็นหนุ่มขึ้นเยอะ
ลุงโฮมเป็นหนุ่มอ้าวสวัสดีครับ
งาน งานหนักมากเลยป๋า
เออ
จะกองเล็กเลยอันนี้
เออวันนี้
หนักนี่คือปั่นปั่นขึ้นมาเพื่อช่วยงานเขา
ครับ
แต่งานเขาแบ่งไปปรากฏว่าเงางานไม่ค่อยมี
อ่า
อยู่นั่นได้อยู่นั่นได้
เอออ่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าไบค์มาแชร์ เตรียมพร้อมที่จะรับนักวิ่งนะครับอ่านี่อยู่ที่ลานเฮลิคอปเตอร์อ่าอยู่ที่ทุ่งกระบากระไบนะครับอ่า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 สัมภาษณ์หน่อยครับอ้าวให้ให้ข่าวหน่อยให้ข่าวหน่อย
ว่าไงคะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
มาจากศรีเกษครับเนี่ย
อันนี้มาจากศรีเกษปั่นมาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่เนี่ยโอเคโอ้สุดยอด อันนี้จะดูระยะไหนเนี่ยระยะ 9 โล ระยะ 18 โล
เก้าค่ะ
เออเอา 9 โล
เดี๋ยวพวกเราก็กระจายกระจายกัน
เออเออเออครับ
เขาจะมี
นี่ก็
เป็นหลักอยู่แล้วนี่พวกนี้เป็นหลัก
ข้างบนมีเด้อ
อ่า
เป็นระยะอยู่แล้ว
ปั่นคู่
พวกเราเป็นแค่ส่วนประกอบแล้ว
อืม
ของพวกเรามันเป็น
อ้าวเป็นยังไง น้อง
คือพวกจักรยาน
สนุกค่ะ
เออ
เขาต้องการเขาต้องการถ่ายจักรยานให้เฉย
เมื่อคืนก็มารับบรรยากาศโอโซน ฝนตกด้วยเหรอ โอ้
ตกตกตอนตอนบ่ายเนาะ
ช่วงประมาณสัก
เออแต่แต่ไม่แรงเท่าข้าวก่อนเนาะ
บ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่โมง
ท่วมเลยท่วมจน
เหรอ
เสียกันเลยแหละ
อ้าวแต่ไม่มีลม
ไม่ไม่มี
แต่ว่ามันดีอย่างคือพอพอหยุดปั๊บมันน้ำ
มันหยุดเลยเออพอพอหยุดน้ำแห้งปั๊บเอ่อพอเย็นๆมาก็หยุดเลยป่ะ
อ๋อ
เมฆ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 มันไหลมาแล้ว
เออแสดงว่าตกบนเขาอ๋อสุดยอดสุดยอด มีความสุขครับวันนี้นักปั่นมาแชร์ ไปกินอยู่ฐานพระไปละ เออ น่าจะพอดี <laughs> เวลา เวลา เวลานั่นก็ไปก่อนนักวิ่งก็ไปรออยู่ฐานพระอืมครับ อ่านี่บรรยากาศอยู่ที่ลานฮอกระบาลกระไบ
ข้างบนมันหมดเนี่ย
ครับ ก็สวยงามนะครับ
บาปขากลับมาอย่างหัว
ไหนไกรสอนอยู่โน่นใช่ไหม
อยู่โน่นมั้ง
โอ้
เขาไปห้องน้ำไม่ไม่เห็นเพื่อนลงมา
เออเออก็โซเลกันรอนักวิ่งนะครับ ตะวันกำลังขึ้นนะครับ เช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบยี่สิบสามสิงหาคมสองห้าหกสามนะครับ ครับช่วงนี้คลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ